ยามาฮ่าคว้า 9 รางวัล Bike of the Year 2023 การันตีคุณภาพสินค้า และสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคชาวไทย ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ประกาศความยิ่งใหญ่อีกครั้งในงานมอบรางวัล Thailand Bike of the Year 2023 ซึ่งจัดขึ้นโดยบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ผู้จัดงานแสดงยนตรกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สำหรับในปีนี้ไทยยามาฮ่ามอเตอร์คว้าไปถึง 9 รางวัลใน segment ต่างๆ โดยการจัดอันดับจากนักทดสอบรถจักรยานยนต์ชั้นนำและผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆของประเทศไทย เป็นการการันตีและตอกย้ำความเชื่อมั่นในสินค้าให้ผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี
วันนี้บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ก็ได้รับรางวัลทั้งหมด 9 รางวัล ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่ารถจักรยานยนต์ของยามาฮ่าเป็นที่ประทับใจแล้วก็เป็นที่ถูกใจของลูกค้าชาวไทยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือรางวัลเหล่านี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวยามาฮ่าที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าชาวไทยต่อไปครับ